Moonsault ท่ามวยปล้ำในตำนานที่กลายเป็นท่าพื้นฐานแก่เหล่า high flyer ทั้งหลาย แต่ก็ใช่ว่าจะทำได้อย่างง่ายดายก็ต้องเป็นผู้ที่มีความยืดหยุ่นทางร่างกายที่ดีพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าพื้นฐานก็มาจากการตีลังกาเนี่ยแหละครับ และถ้าใครไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ดี อย่าคิดได้ลองเด็ดขาด อันตรายมากครับ ส่วนจุดเริ่มต้นในวงการมวยปล้ำย้อนกลับไปประมาณยุค หกสิบ หรืออาจจะ ห้าสิบ ก็ได้ ที่การปล้ำสมัยนั้น นิยมใช้ท่าล็อกมาต่อสู้กัน แต่ก็มีนักมวยปล้ำจำนวนหนึ่ง อย่างเช่น เอ็ดเวิร์ด คาร์เพนทิเย่ นักมวยปล้ำชาวฝรั่งเศส ที่นำทักษะจากยิมนาสติก มาโชว์ลีลาความพลิ้วไหวคล่องตัวบนเวที ที่เอาไว้เรียกเสียงจากผู้ชมในสนาม เพราะสมัยนั้นการโชว์ตีลังกาบนเวที ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสำหรับวงการมวยปล้ำ โดยเฉพาะจากการกระโดด backflip ลงมาจาก turnbuckle ที่ทำให้ผู้ชมสมัยนั้นถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว แต่ว่าท่า backflip ทำเพื่อไว้โชว์เฉยๆ ไม่ได้เอามาโจมตีแต่อย่างใด มีเพียงแค่ท่า front flip หรือ somersault ที่เอาไว้โจมตีได้ จนกาลเวลาผ่านไป ท่า backflip จาก turnbuckle นี้ ก็ถือเป็นท่าโชว์สำหรับนักมวยปล้ำที่มีความคล่องตัวสูง จนประมาณยุค แปดสิบ จอร์จ ทาคาโน หรือภายใต้หน้ากากคอปบ้า นักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่น ที่ได้กระโดดท่า backflip จาก turnbuckle ลงมาอัดคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่บนเวที ซึ่งอาจจะเป็นชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ทำท่านี้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่คนแรกที่ทำท่านี้ก็เป็นได้ เพราะว่าช่วงเวลาเดียวกัน ทางฝั่งตะวันตก แมนโด เกเรโร ผู้ที่เป็นน้องชายของชาโว เกเรโรซีเนียร์ และเป็นพี่ชายของเอ็ดดี้ เกเรโร ก็ได้ใช้ท่าเดียวกันนี่แหละ อัดทับคู่ต่อสู้ลงมา และตัวชาโวเองก็ยืนยันว่าน้องเขาใช้ท่านี้มาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แล้ว แต่บ้างก็ว่าแมนโดอาจจะเรียนรู้มาจากจอช ทาคาโน หรือจอชเองก็อาจจะเรียนรู้มาจากแมนโดก็เป็นได้ ก็ถือว่าให้เครดิตทั้งคู่ไป ซึ่งท่านี้จะยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ บ้างก็เรียกว่า backflip หรือไม่ก็ flip เฉยๆ และตัวแมนโดเองก็ไม่ใช่นักมวยปล้ำที่โด่งดังอะไร แถมปล้ำได้ไม่นานนัก ก็ผันตัวไปเป็นสตันท์แมนในฮอลลีวูดแล้ว ทำให้พี่ชายอย่างชาโวซีเนียร์ หรือแฟน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับชื่อชาโวคลาสสิก ได้นำท่านี้มาใช้ต่อ ก็ทำให้ท่านี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็เลยทำให้มีพวกนักมวยปล้ำที่มีความคล่องตัวสูง อยากลองใช้บ้างอย่างเช่น Leaping Lanny Poffo น้องชายของ Macho Man ก็นำท่านี้มาใช้ในอเมริกา และอ้างว่าเขาคือชาวอเมริกันคนแรกที่ใช้ท่านี้ เขาไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ถึงยังไง ท่านี้ก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังจนแม้กระทั่งอายุ หกสิบ แล้ว ก็ยังสามารถโชว์ท่านี้ให้แฟนๆเห็นได้อยู่ แต่ณเวลานั้น ท่านี้ไม่ได้เป็นท่าที่โด่งดัง และก็ยังไม่มีชื่อท่าอย่างเป็นทางการ ยังคงถูกเรียก backflip ไม่ก็ flip เฉยๆ อาจจะด้วยตัวนักมวยปล้ำที่นำมาใช้ ไม่ใช่คนที่โด่งดังนัก หรือบางทีก็ไปปล้ำตามสมาคมที่ไม่ใหญ่มาก หรือบางทีเวลาปล้ำก็เป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆเลยไม่ได้โชว์ลีลาอะไรเท่าไหร่ ก็ทำให้แฟนมวยปล้ำส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เห็นท่านี้นัก จนกระทั่งเคจิมูโตะนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นที่ได้ปล้ำใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู และอ้างตัวเป็นลูกชายของเกรทคาบุกิ อดีตนักมวยปล้ำชื่อดังจากฝั่งญี่ปุ่น ได้เปิดตัวมาในชื่อเกรทมูต้าและเขาก็ได้ใช้ท่า Back Flip เป็นหนึ่งในท่าปิดบัญชีด้วย และคราวนี้จะไม่ได้แค่ถูกเรียกชื่อว่าท่าตีลังกาเฉยๆแล้ว แต่จะถูกเรียกว่าท่า Moonsault โดยคาดว่าอาจจะเกิดจากการเล่นคำ เพราะว่าท่า Front Flip หรือท่าม้วนหน้าเนี่ย บางทีเราก็เรียกว่า Somersault แต่ว่าท่านี้มันท่าม้วนหลัง เขาก็เลยเปลี่ยนคำให้มันตรงกันข้าม กับคำว่า Summer ที่อ่านออกเสียงเป็น Summer ช่วงฤดูร้อนนั่นแหละ ก็ในเมื่อ Summer สื่อถึงพระอาทิตย์ ฉะนั้นสิ่งที่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ก็คือ Moon พระจันทร์นี่เอง ก็เลยเกิดเป็นท่า Moonsault ขึ้นมา หรือบ้างก็บอกว่ารูปแบบการตีลังกามันเป็นเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ก็เลยถูกเรียกว่า Moonsault ไป แต่ไม่ว่ายังไง ท่านี้แฟนมวยปล้ำก็รู้จักกันในนาม Moonsault แล้วก็ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น โดยเฉพาะกับเหล่า High Flyer หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะโชว์ทักษะความคล่องตัวของตัวเองไม่ว่าจะน้ำหนักเบาหรือหนักแค่ไหนก็สามารถทำได้ทั้งนั้น และปัจจุบันก็ยังคงใช้กันอย่างแพร่หลาย รวมถึงใช้เป็นท่าไม้ตายก็เช่นกัน และมีการดัดแปลงมากมาย จนกลายเป็นหนึ่งในท่าคลาสสิกที่จะอยู่คู่กับวงการมวยปล้ำไปตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ